อัปเดตละครมาลี มีปัญหาอยู่ตอนนี้ พี่ใหม่ได้ความคืบหน้าหรือยังว่าจะได้ออนเมื่อไหร่
อันนี้รอฟังเอ่อพี่ก็รอฟังจากผู้ใหญ่อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ก็รอว่าจะยังไงแต่ทุกอย่างตัดเสร็จเรียบร้อย ทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดแล้วพร้อมที่จะออกอากาศแต่ว่ารอทางผู้ใหญ่ว่าจะจะจะพร้อมให้เรา ฉายเมื่อไหร่หรือผู้ใหญ่เองนั่นแหละพร้อมฉายเมื่อไหร่
เพราะกำหนดการเดิมคือเดือนพฤษภาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือเลื่อนมาโดยที่ยังไม่ทราบกำหนด
ยังยังไม่ทราบกำหนดเลยครับ
พี่ใหม่มีความ กังวลยังไงบ้างตอนเนี้ย ในเราในฐานะผู้กำกับอะ
เอ
แต่เหมือนกับยั่งแบบมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ สำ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 หรับกิมมารีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็แค่รู้สึกว่า ถ้าไม่ได้ฉายจริงๆหรืองดไปจริงๆมันเสียดายงานอีกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกเราเราตั้งใจทำน้องๆทุกคนตั้งใจทำก็จะเสียดาย
ใจพี่ใหม่นะคะตอนนี้เรารู้สึกว่าจะได้ฉายหรือไม่ได้ฉายหรือว่าเลื่อนไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าอันไหนมันเป็นทิศทางของละครเรื่องนี้มากกว่ากัน
คิดว่าได้ฉาย
อ่า
สำหรับผมนะ
ค่ะ
อันนี้ทางผู้ใหญ่ผมไม่รู้แต่เพราะผมรู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้าถ้าดูความตั้งใจของนักแสดงของทีมงานของสิ่งที่ออกมาเนี่ย น่าจะแบบว่าใจอ่อนให้ให้ได้ให้ได้ฉายและและคนดูยอมรับ ที่จะดู
ซึ่งเวลาเป็นตัวแปรสำคัญพี่ใหม่มองอย่างนั้นไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ใหม่พี่ใหม่มองว่าแบบโอเคแหละเรื่องนี้ทุกคนบอกว่าสารตั้งต้นมันเกิดจากข่าวคราวของโตโน่อะไรเงี้ยค่ะตัวพี่ใหม่เองเรารู้สึกยังไงบ้างเราแบบมีความเข้าใจเรื่องนี้กับของน้องหรือมีความอาจจะมีหรือยังไงมีความรู้สึกแบบยังยังไงบ้างไหมพี่ใหม่
อันนี้จริงๆถ้าเป็นพี่ใหม่เองอะพี่ใหม่พูดยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องแล้วเราก็ยอมยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้โทษใครใดๆทั้งนั้น
อ่า อ่า
มันเป็นเรื่องของของของส่วนตัวของคนนะครับ
แต่จริงๆแล้วคิดว่าถ้าสมมติว่ายังสามารถ on air ได้มันจะมี หวังไหมคะ
ถ้าถ้า on air ได้น่าจะ
เออณเวลานั้นน่ะที่เรา
ณเวลานั้นใช่ไหม
อ่าใช่
ผู้ใหญ่คิดถูก
ก็คือยังเชื่อว่าเป็นคำตัดสินที่ผู้ใหญ่น่าจะมอง
พี่ใหม่
ใช่ครับ
จริงๆมันต้อง
พี่ใหม่มองว่าเรื่องเรื่องส่วนตัวของดารา ของทีมงานที่ทำให้แฟนๆอาจจะไม่เปิดใจไหมคะพี่ใหม่มองตรงนี้ไหม
ก็ก็มีส่วนแต่เหมือนอย่างที่พี่ใหม่บอกว่า บางทีเรื่องส่วนตัวของเขาเอ่อแฟนแฟนแฟนคลับก็ให้แยกให้แยกกันนิดโอเครู้ว่าบางอย่างถูกต้องบางอย่างไม่ถูกต้องแต่อยากจะให้ให้แยกให้แยกเรื่องส่วนตัว
วิธีแก้มันมีอะไรได้บ้างนะพี่ใหม่การตัดต่อการตัดอะไรออกอะไรเงี้ยมันช่วยได้ไหมคะหรือว่ามันไม่ได้เลย
เอ่อตัดต่อช่วยเพื่อให้ได้ออกอากาศใช่ไหม
ค่ะ
คือด้วยความที่น้องต้องเป็นเป็นเป็นตัวหลักไม่รู้จะตัดออกยังไง
ตัวหลัก อ่า แล้วด้วยเรื่องราวก็คือแบบพระเอกก็คือเป็นคนรักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่ใหม่พี่ใหม่กลัวกระแสที่มันจะตามมาไหมคะ
เอ่อถ้าเกิดว่ามองในแง่
ที่อาจจะโดนเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าถ้าเกิดว่ามองในแง่ของสังคมที่เขากำลังมองกันอยู่อะมันก็ย่อมมีเอฟเฟกต์แหละเพราะว่าจากจากตัวละครที่มันรักเดียวใจเดียว รักพี่เสียดายน้อง รักสองคน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่แต่ในเรื่องตัวละครเขาก็มีเหตุผลที่ที่ชัดเจนของเขา
ค่ะ
พี่ใหม่คิดว่ามันก็มีผลแหละครับ
เรามีการพูดคุยกับนักแสดงในเรื่องยังไงบ้างคะเพราะทุกคนก็น่าจะแบบ รออยู่
สำหรับคนอื่นๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
สำหรับคนอื่นเนี่ยก็ได้คุยบ้างก็ทุกคนเข้าใจ ลิชชี่เข้าใจ ก็รอได้ถ้าถ้าจะมีงาน สักชิ้น <laughs> ให้คนดูได้ดูน้องอีกอะไรเงี้ยเพราะนั้นพี่ใหม่เชื่อว่าสักวันหนึ่งน่าจะได้ดูกัน
ได้คุยกับโตโน่บ้างไหมคะพี่ใหม่
ยังไม่ได้คุยกับน้องเลย
ความหวังปีนี้น่าจะได้ดูไหมคะพี่ใหม่ ในมุมเราในมุมเรา
ยังไม่
ว่าเราแบบได้คุยกับผู้ใหญ่ไหมได้ถามไหมเพื่อดูสัญญาณ
ไม่ได้ไม่ได้คุย เออพี่ไม่ได้คุยกับผู้ใหญ่เลยแล้วเป็นเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาตัดสินใจเพราะเพราะเราแค่ส่งมอบงานทุกอย่างให้เสร็จสิ้นแล้ว
เพราะอย่างเรื่องเนี้ยพี่ใหม่ก็ทุ่มเทมากมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้ได้ on air
ขออภัยสื่อมวลชนนิดนึง
ใช่
จริงๆนอกจากเรื่องหมดแล้วเห็นว่าฉาก
นะครับขออนุญาตใช้เสียงสั้นๆตรงนี้ ขณะนี้สิบ
ความแบบ
เก้านาฬิกาสี่สิบนาที
อลังการในฉากความเตรียมอะไรมันค่อนข้าง
อีก ยี่สิบ นาทีนะครับภาพยนตร์จะฉายตรงเวลานะครับ
มันคือมันคือความอัดอั้นมาจากสิ่งที่เราเคยทำ
ภาพยนตร์จะฉายตรงเวลาขอให้ทุกท่านเข้าโรงได้เลยครับขอบคุณครับ
แล้วพอได้ทำแนวที่มัน คล้ายๆกันเข้าทางกันมันก็เลยใส่เต็มที่มันก็เลย ฉากเอย costume เอยอะไรเอยเออ สวยงามไปหมด แล้วก็ที่แบบว่ามันมีความน่ารักมันมีความโรแมนติก
ค่ะ
เสียหาย
ความเสียหาย
เอ่อตอนนี้มันยังไม่มีความเสียหายแค่ว่ารอเวลาว่าเมื่อไหร่จะได้ออกอากาศแค่นั้นเอง
มีผลพี่ใหม่กลัวมีผลกับสปอนเซอร์ไหมสปอนเซอร์ที่จะแบบเข้ามา support ละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้อันนี้พี่ใหม่
เอฟเฟกต์ด้านอื่น
อันนี้พี่ใหม่ไม่ไม่ทราบจริงๆเพราะมันเป็นเรื่องของการตลาดของทางผู้ใหญ่ของทางช่องเอง
ๆรออย่างเดียวก็คือรอทำได้อย่างเดียวคือรอ
รอ รอและอยากให้ได้ดูด้วย
อ่าโอเคพี่ใหม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ใหม่ถ่ายรูปก่อน
โอเค
ฝั่งนี้นะคะพี่ใหม่หนึ่งสองค่ะอีกทีนะคะหนึ่ง
ครับ
พี่ใหม่กล้องนี้หน่อยนะคะ